อ่าสวัสดีครับวันนี้ผมวุฒิครับนี่ก็พา เอฟ ซี มาติดตามฮะสวนของอ่าเฮียติ๊ดอีกรอบนึงนี่ฮะก็ที่เขาใช้อ่ามูลไก่อ่ากับทางดินนะแล้วก็มาใช้ตัวฮอร์โมนที่ผมแนะนำทางใบนี่ครับ อ่าเพิ่งตัดลูกไปก็มีดอกมาอีกนะ มีดอกมาอีกแต่ว่ามันอาจจะมีหลงๆบ้างความสมบูรณ์ของมันอยู่อันนี้ทุเรียนสองปีที่เขาเขาตัดไปเอ้ยที่มีลูกอะฮะสองปี สองปีแปดเดือนนี่แหละมันจะเข้าสามปีกรกฎาเนี่ยฮะ ต้นต้นเนี้ยสวนเนี้ยอ่าที่ที่จันทร์เนี่ยที่จันทร์ที่ผมมาทำคลิปไว้แล้วก็ของเกียรติเขาก็มีคนดูเยอะอยู่อ่าแปลงนี้ นี่ฮะหลังจากที่เขาใช้ฮอร์โมนเข้าไปชุดนี้ อ่าเห็นไหมฮะก็ถือว่าใบสมบูรณ์นะสวยเลยนะ อันนี้เขาพ่นไปสองรอบนะฮอร์โมน ฮอร์โมนทางใบพ่นไปสองรอบมั้ง นี่จะมีใบชุดสองออกมาแล้วใบชุดสองออกมาแล้ว นี่ฮะใบชุดสองใบชุดแรกนี่ออกมาประมาณนี้แล้วเนี่ยชุดแรกออกมาประมาณนี้แล้ว อันนี้ตาใบชุดสองกำลังจะออกมาช่วงนี้ก็เป็นเดือน กรกฎา นะก็จะเข้าสิงหาแล้วอยู่ริมถนนเลยนี่ฮะ อ่าก็มาเก็บความสมบูรณ์ให้ทาง เอฟ ซี ระยะที่เขาปลูกก็คือเจ็ดคูณเจ็ดเลย ระยะชิดเลยฮะเนี่ยสวยมากเลย อ่า อันนี้อันนี้ก็เท่าไหร่อายุเท่าไหร่
เข้ากันเข้ากัน
เท่ากันใช่ไหมอ๋ออันนี้ก็สองปีเฮ้ย
เนี่ยบางคนอ่านเนี่ย
ปลูกอย่างนี้เหมือนกัน <laughs> สองปีฝ่า
เข้ากันแต่ตอนนี้ต้นมันเล็กกว่าไง
อ่าสองปีฝ่าก็เพิ่งตัดลูกไปนี่ฮะก็มีดอกอีกเหมือนกัน
มันมีเพราะมันฟุกนะ
มันมีเพราะมันฟุกใช่ไหมแต่ฟุกหลายต้นนะ
เอาเองมันไม่ได้เอาแล้วนะ
เออ เออมันจะเอาใช่ไหมมันออกเองมัน นี่ฮะ อันนี้ก็ออกดอกอีกนี่ต้นนี้ก็มี อ่าเห็นไหมฮะเพิ่งตัดลูกไปแล้วก็เนี่ยมีอยู่ ก็จะมีต้นนี้อีกต้นหนึ่ง ตอนแล้วก็ต้นนู้นอีกสองสามต้นนะ นี่ฮะ นี่ อันนี้ต้องตัดลูกไปงวงยังอยู่เลยเห็นไหมครับเนี่ยต้องตัดลูกไปอ่า สองปีห้าเดือนใช่ไหมที่ตัดไปเนาะ
อ่าใช่
อ่า ก็จะเข้าสามปีก็อีกอีกสักกรกฎาเนี่ย
นี่เดือนนึง
อ่าเหลืออีกเดือนก็สามปีนี่เนี่ยเนี่ยออกดอกมาอีก <laughs> เนี่ยเออ ก็ถือว่าสมบูรณ์มากเลยส่วนนี้นี่ก็แต่งกิ่งแล้วเตรียมทำใบชุดที่สองใช่ไหม แล้วก็จะทำสารช่วงอะไรอ่ะ สิงหาเอ้ย
สิงหากันยาเนี่ยมั้ง
กันสิงหากันยา
กันยาปลายปลายกันกันยาเนาะ
กันน่าจะมากันยาเข้าสิงหาน่าน่าจะไม่ทัน
ผมก็ไม่เคยทำผมทำไม่เป็นอ่ะ
อ่านี่ฮะก็ก็ใช้ตัวคู่หูนี่แหละเนาะที่ใช้ก็มั่นใจไหมที่ได้ใช้แล้ว <laughs> ยังแค่ไหมยังแค่อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เชื่อ
อ่ายังไม่ค่อยเชื่อใช่ไหมอ่านี่ฮะก็เลย
เราต้องดูกับบ้านว่าแต่ยังไม่ค่อยเชื่อ
อ่ายังไม่ค่อยเชื่อแต่ที่เห็นอยู่เนี่ยตามตามสภาพเนี่ยฮะใบก็ออกมาตามตามสภาพที่เห็นเนี่ยครับ อ่าถือว่าโอเคอยู่ อ่า
เราจะไปบอกเขาก็ไม่ได้เดี๋ยวก็ว่า
อ่าเดี๋ยวเขาว่าอีกให้ให้เรามั่นใจ
อืมอืม
อันนี้ก็เป็นใบชุดที่สองที่ออกใช่ไหมกระดุมเนี่ย
เออผมอยากจะลองเอานี่แหละผมว่า
อืม บุกพร้อมกันเหมือนกันนี่ครับกระดุม อันนี้ก็เป็นใบชุดที่สอง ก็รอไปชุดนี้เต็มก็โฉบสารได้เหมือนกัน
มันก็เหล็กๆอันนี้จะเหล็กแบบพ้นๆเนี่ยเพราะมันกระดุมมันจะรัดข้าฟ้า
อ๋อกระดุมมันจริงๆมันรัดช้าใช่ไหม
เออกระดุมมันจะรัดสามเจ้าความหวน
อ๋ออุ้ยดูใบออกมาดิ โอ้สวยเนี่ยชุดนี้ อืม ถือว่าใบใช้ได้เลย แต่ชุดในนี่ก็สมบูรณ์หมดเลยเนาะ
ยังไม่ได้แต่งครับ
ยังไม่ได้แต่งเนาะชุดบะชุดใน
ธรรมดามันก็ไม่เคยรัดแต่แต่ผมก็ยังไม่รู้ผมใช้ยาอะไร
<laughs> ยังไม่รู้ใช้ยาอะไร <laughs> ยังยังยังพูดไม่ได้เต็มปาก
ได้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 
<laughs> แต่แต่แต่ที่เห็นเห็นอยู่นี่
ผมใช้ไปทีเดียวนะเนี่ย
อ่าเพิ่งใช้ไปไปรอบนึงได้ผสมผสมตัวอื่นไหมหรือว่าผสมยาฆ่าแมลงอย่างเดียว
ต้องพามาเลี้ยงอย่างเดียว
อ๋อผสมฆ่าแมลงอย่างเดียวใช่ไหม
อ่า
อ๋อเนี่ยเดิน โอ้ยอดมาเลย เราดูใบชุดนี้สวยนะใช้ได้เลย นี่ครับ อันนี้พ่นแบบไหนบ้างพ่นทางดินเหรออุ้ย
คนนี้ไม่ทิ้ง
อุ้ยดูมันแตกดิ
คนนี้ไม่ทิ้งคนนี้ไม่ทิ้งแล้วคนคนไปไปหลอก
อ๋อพ่นดินไปแล้วก็พ่นใบ
เออ
โอ้ยดูดิ โอ้โห ออกมาสวยเลยนะ นี่ฮะใช้ได้เลย
ธรรมดาตรงนี้ไม่ค่อยรัดนะดินมันไม่ดีเนี่ย
อ๋อตรงนี้ธรรมดาไม่ค่อยรัดอ่ะ
เออดิน
อืม แต่ตอนนี้โอ้โหมัน
เนี่ยธรรมดาดินมันเก้มากนะเนี่ย
พูดทุก พูดทุกต้นเลยเนอะ นี่เดี๋ยวแค่แค่สอยแหนง
เออเออแต่งแต่ง
สอยแหนงแล้วเอาใบชุดหนึ่ง
แต่งแต่งแล้วยังไม่ได้แต่งตัวนี้ไม่ได้
เออยังไม่ได้แต่งชุดนี้ นี่ฮะ ก็เพิ่งตัดลูกไปได้หมดไปได้มีกี่วันนี้เอง
ที่เดี๋ยวดึงเชือกเชือกออกเลย
<laughs> เชือกยังไม่ได้เอาออกเลยแต่ดูใบ ใบแรกมาแก่ไวมากเนาะ ถือว่าโอเคเลยนะฮะ โอ้ใบแรกมาแก่ใบแล้วนี่ตาใบสองเริ่มเริ่มจะออกมาแล้วฮะ แป๊บเดียวผมว่าน่าน่าจะทำได้ก่อนนะถ้ามันออกมา ลองเสริมสัก เจ็ดวันหรือว่าสิบวันครั้งอะ ลองอัดดูเพราะผมลองอัดของผมที่บ้านเลย ผมอัดสองรอบเลยเจ็ดวันเจ็ดวันดูโหแม่งแม่งไวเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมคิดอย่างนี้นะผมแต่งเสร็จผมก็จะฉีด
เออเพราะว่า
พอตอนนี้ฉีดก็เอาไปทิ้งเปล่าๆเลย
ใช่ใช่คือเราแต่งก่อนแล้วเดี๋ยวว่า
เพราะเราต้องแต่งให้มันเหลือน้อยก่อนเนาะ
เออเราแต่งให้เหลือน้อยค่อยฉีดบำรุงใหม่
เออแล้วก็ฉีดแล้วก็จัดตรงไปจริงเนาะ
โอ้ยแต่แต่ดูดิ เฮ้ยมันแก่เร็วก็มาผมมาวันนั้นวิ่งผ่านยอดแดงหมดเลย
เออ
เออโคตรสวยเลยแป๊บ
ยังไม่ได้ตัดลูกเลยตอนนั้นน่ะ
เออแป๊บเดียวโอ้โหถึงว่าแป๊บเดียวใบดูเต็มหมดเลย
ผมตัดลูกประมาณไม่ที่สองอะเนาะ
อ๋อตัดวันที่สอง
เออที่มาตัดตัวนั้นมาทำก็ประมาณที่สี่ประมาณเนี้ยเนาะ
เออใช่ใช่แล้วก็ประมาณนี้ก็ยังไม่ได้เดือน
เนี่ยเดือนกับกับประมาณประมาณละ
เกือบเกือบเดือนแต่ใช้ก่อนนั้นพอตัดลูกเสร็จก็เริ่มใช้ใช่ไหม
อ่า ใช่ใช่ใช่
ตัดลูกเสร็จประมาณอาทิตย์นะ เออแล้วหลังจากนั้นผมมาพอดีมันเออมันก็เริ่มแตกใบนะเออมันก็ไวนะ
นี่มันตัดไปสองชุดนะลูกอ่ะ
อ๋อตัดสองชุด
มันตัดมันตัดชุดแรกไปยังไม่หมดชุดหลังไง
อืมอุ้ยดูดิ
แต่ตัวนี้ที่เราจะตายนะตัวนี้
ไหน
ตัวนี้สามต้น
อ๋อนี่เหรอฟื้นหมดแล้วโอ้สามต้นนี้
ฟื้นนั่นเออ แล้วจะจะออกต้นนั่นเลยที่รู้มันจะออกต้นไหน
เออไม่ต้องเอาออกแล้วเอาเอาสามต้นไปเลย อุ้ย เออแต่ฟื้นหมดเลยนะ อุ้ยใบสวยใบสวย
อ่ะเดี๋ยวไปดูต้นฟืนเนี่ยไปดูเนี่ย
นะไปดูมันมีข้างในใช่ไหม
เออข้างในที่แรกผมจะผ่อนทิ้งแล้วนะ
อ่า อ๋อทีแรกจะคอนทิ้งแล้ว
เออแล้วมันก็ไปเจอยาผมไม่รู้ยาตัวไหนอีกแล้วเดี๋ยวจะว่าเดี๋ยวก็จะว่าไปอีก
เอ้ยไม่รู้จะอะไร เดี๋ยวก็จะว่าอีกแล้วให้เรามั่นใจก่อนนะถึงว่าเหมือนเหมือนที่ผมใช้แหละ
ไม่บอกเขาได้หามันมันก็ผมใช่
เออ
เราก็ไม่กล้าเนาะ
เออเหมือนที่ผมใช้ที่บ้านนะผมก็ยังไม่ได้บอกอะไรเขามากมาย
ใช่ใช่ไม่กล้าไม่กล้าเพราะว่า
เออ เพราะว่าเรายังเพิ่งเพิ่งจะได้ใช้เองแต่คนอื่นเนี่ยเขาใช้กันนานแล้วไง
ผมยังใช้ยาไม่หมดลังเลยทั้งหลาดผลทั้งอะไรทั้งใช้สองสวนนะ
อืม อ๋อ
นี่ยังไม่หมดเลย
ยังไม่หมดเลยใช่ไหม แต่สละได้ไปลองใช้กับสละแล้วใช่ไหม
แต่ละรู้สึกว่าอยู่ใหญ่นะ
ลูกใหญ่ดีใช่ไหมโอ้ สวยเลย นี่ฮะ
ระหว่างมันไม่คงเนี่ยเนี่ยตัวนี้ที่แรกผมจะเอาเอาออกก็อย่างรัดแล้วเนี่ย
ลูก อ๋อต้นนี้นะ
ที่แรกว่าถวยทั้งที่แล้วเนี่ย
อ๋อแต่ดูเนี้ยมันแตกแขนงข้างในออกมาหมดแล้วเนี่ย เห็นไหมฮะแตกหมดแล้ว โอ้ดูโคนดิโคนก็
เน่าหมดทุกคน
โอ้เน่าหมดเลยใช่ไหมแต่ดูมีรากเฮ้ยโหดูดิเห็นไหมรากออกเหมือนอันนั้นเลย
นั่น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 ผมก็ไม่รู้นะผมก็ไม่เคยดูเนี่ย
เออ นี่แหละดูดิรากออกเนี่ยโห
ที่แรกผมจะผ่อนทิ้งเลยเนี่ย
เห็นไหมเนี่ยรากออกเนี่ยเออมันรอดตายแล้ว
อ่ะ เนี่ยเนาะ
แน่ๆรากอากาศออกมาแล้วความสมบูรณ์มันมีไง
ใช่
เนี่ยข้างนี้ออกพึบเลยอ่ะ
เห็นไหมก็บอกผมก็ไม่เคยดูนะว่ามันเป็นไง
เออมันต้องให้เห็นเองใช้เองเนาะถึงจะมั่นใจ
อ่าเนี่ย
ต้นไม้ถ้ามันจะตายมันไม่ออกรากแล้ว
มันรอบ มันรอบคนเลยนะ
เออโหนี่มันออกมานะเฮ้ยใช้ได้เลยอ่ะ อัดพ่นอัดเข้าไปเลยอย่างเงี้ยโอ้ รอดแล้วตอนนี้ก็หลายหมื่นนะถ้ารอดแล้ว ปีหน้านี่โห
เนี่ยผมจะทีแรกผมก็เอามันตอกดอกเต็มเลยผมก็ตีทิ้งไง
อ๋อตีทิ้งไง โอ้คลิปเก่าคนดูเยอะอยู่แปลงของเฮียเนี่ยโอ้โห
ก็โทรมาถามผมว่า
ทำได้ไง
ผมก็พูดไปเรื่อยผมไม่รู้ว่าผมพูดเพิ่มเพิ่มเพิ่ม
แล้ว เออเราใช้ของเราอะนะเออ
เนี่ยมันมันแน่นไปเนาะ
มันแน่นไปแต่ว่า
อันนี้แน่นไปเนี่ยดู
แต่มันไม่ป่วยไงคือใช่มันแน่นแต่ส่วนอื่นเขาแน่นเขาป่วยไงแต่เราแน่นน่ะ
มันไม่ป่วย ผมก็ไม่รู้นะผมว่าไม่ใช่แหละผมก็ยังบอกไม่ถูกผมจะบอกเต็มปากผมก็บอกไม่ถูก
เออใช่
แต่ผมก็ผมใช้ไปทีเดียว
อ่าผมใช้ที่เดียว
มันก็ไม่ได้รัดขนาดนี้ที่ก่อนๆที่เคยใช้อยู่เนาะ
อืม อ๋อใช่ใช่ยาวเจ้าอื่นมันก็ไม่ได้รัดแบบนี้ใช่ไหม
เออไม่ใช่รัดอย่างนี้แต่ผมก็ยังจะพูดไปเต็มปากว่าไม่ใช่เปล่า
อ๋อแต่บาง อ๋อคือมาเจอตัวนี้แล้วเรามันเห็นอย่างเงี้ยไม่เห็นตามที่เห็น
เออ ใช่
เออ ดูดิโห
เนี่ยเนี่ยมันเน่าไหมเนี่ย
ตรงนี้ก็เน่าหมดเลยมันเออมันหยุดแห้งหมดเลยเนาะ นี่ฮะอันนี้ฝังเข็มนี่ก็ฝังไว้ตั้งแต่ก่อนทำลูกนู่นนะไม่ไม่ได้ฝังตอนนี้ ฝังไว้นานแล้ว
เน่า เนี่ย เนี่ยผมก็จะก่อน
โอ้ดูมันขาวเออเหมือนของพี่ ของพี่หมายเขาก็มันจะขาวอย่างเงี้ยมันจะแห้งขาวเลย ไม่ต้องถากไม่ต้องอะไรมันจะรัดเนื้อออกมาเองเลย โอ้โหใช้ได้เลย
เรื่องนี้ผมไม่ดูตรงนี้
รถดูใบโอ้โห นี่ฮะจากจากวันนั้นจากเดือนไม่ถึงเดือนนี้ที่ผมมาถ่ายเนี่ย สภาพโอ้โหดีกว่าเดิมเลยเนี่ยใบสวยเลย อืม โหนี่ เนื้อมันแตกออกมาหมดเลยนะเปลือกแตกออกมาหมดเลย ลูกเปลือกมันร่อนออกมาเลย สร้างเนื้อใหม่หมดเลยเนี่ยฮะแดงหมดเลย อืม ไปได้เลย เออมันสร้างมันสร้างเปลือกใหม่ออกมาหมดเลยเนี่ยมันร่อนเลยเนี่ย
เออ คนมันไม่ไหวแล้วเนี่ยเนาะแต่มันก็มีลูกนะมันก็ดกนะเนี่ย
อืม อ๋อดกเหมือนกันใช่ไหม แต่ต้นนี่สมบูรณ์กว่าเดิมเลย <laughs> เนี่ยใบไม่มีเหลืองเลยแล้วดูทรงใบใหญ่ด้วยโอ้โห เนี่ยสวยเลย ใบเต็มหมดเลยนี่ครับ โอ้พี่หมายของพี่หมายก็ไม่เก๊เลยนะเดี๋ยวผมจะไปถ่ายต้นเล็กเขาเนี่ย ว่าบุตรแตกเท่าต้นใหญ่แล้วอ่ะ
เนี่ยนี่ความที่มือเนี่ยที่ยังไม่ไหวแล้วเนี่ย
ไอ้ต้นนี้เหรอโอ้ใบเนี่ยนะ
อืม
อู้ นี่ฮะ
ดูดูโคนไปเลย
เออ นี่จะมีอยู่ต้นเดี๋ยวผมให้ดู นี่ฮะใบอย่างนี้เลยเห็นไหม
มันจะมันจะไม่ไหวแล้วเว้ยมันจะเน่าไว้แล้ว
เออ คือมันก็แง่งๆหมดแล้วดูสภาพเห็นไหมมันจะไม่เหมือนต้นอื่นแต่ดูแตกมาใหม่หมดเลย แสดงว่าตอนแรกใบมันร่วงหมดเลยดิ
เออใช่
เออแล้วนี่
ใบใหม่หมดเลยเนี่ย
อ๋อนี่ใบใหม่หมดเลยเห็นไหมฮะชุดนี้ชุดชุดใบใหม่หมดเลย ตอนแรกใบร่วงหมดเลยนี่ฮะแล้วดูโคน โอ้โห
คุณนับปี
เออโคนดำปีเลยแต่นี่คือมันรัดแล้วนะเนี่ยมันขยายแล้วมันดันออกมาแล้วเนี่ยดันแตกออกมาแล้ว โอ้ ถือว่าโอเคแล้วเนี่ย เออรอรอแค่ลากลากออกมาอย่างเดียว รอแค่มันก็มีออกอยู่ข้างข้างล่างอยู่ เออ ไม่ได้ ธาตุอาหารมันพออ่ะ อืม
ผมว่าแต่ของฟรีเยอะๆจะลาดเยอะนี่
โห <laughs> ถึงว่าต้องซื้อโปรซื้อโปร <laughs> อุ้ยอันนี้มันอันนี้พ่นไปป่ะเนี่ย
พ่นแล้วเพิ่งพ่นนี่แหละ
อุ้ยใบ บวกกับปุ๋ยขี้ไก่ด้วยแล้วใบไปใหญ่เลย
เพิ่งเพิ่งจะใส่ปุ๋ยเมื่อวาน
อ๋อเพิ่งใส่ปุ๋ยเมื่อวาน
อืมไม่เคยใส่ปุ๋ยเลย
โอ้ โหแสดงไม่ได้ใส่เลยมันดึงอาหารเก่ามาใช้ดิ
ไม่ใส่เลยผมก็ฉีดฉีดลงโคนแล้วก็
อ๋อลองฉีดดูฉีดโคนแล้วขึ้นใบใช่ไหม
นี่นะพูดเนี่ยตอนยกเต็มที่เนี่ยตอนหกสิบหกสิบลูกเนี่ย
โอ้ต้นนี้หกสิบลูกแล้วดู
อ่าหกสิบลูกมันรัดใช่ไหมที่แรกผมก็ป่วยป่วยปึ๊กเลยเนี่ย
โอ้โหดำปึด อ๋อที่แรกป่วยอ่ะ
ที่แรกคิดว่ามันจะไม่รัดไงที่มันลูกมันมันแบกลูกไง
อ๋อ เออแบกลูกเยอะแต่ดูมันแตกอี
อ่า ไอ้ตัวนี้ลูกน้อยเนี่ยตัวนี้ลูกน้อยตัวนี้ลูกน้อย
ดูแตก อ๋อตัวนี้ลูกน้อยใช่ไหม
อ่ามันก็รัดดีบ้าง
เออ
ตัวนี้ลูกน้อยใช่ปะ
เออลูกน้อยดูดูอันนี้ลูก
ลูกมากตัวนั้นมีน้อยมีสักกี่สิบลูกนะมั้งไอ้นี่มันมีหกสิบ
อ๋ออันนี้หกสิบ
ของของนี่จะมีเยอะ
อ๋อหกสิบแต่ดูแตก
ที่แรกมันไม่รัดมันจะรัดทีหลังก็หน่อยใช่ไหม
เออมันจะรัดทีหลังแต่ก็ออกมาทั้งต้นเลย
เยอะยากไหมเนี่ยหยอดแหลมเลยไหม
เออโอ้แตกแบบพรึบเลยอ่ะแค่คุมแมลงนิดหน่อยแค่นี้จบไม่ได้พ่นยาแมลงเลยที่แรกอะที่ว่า
อืม
หรือใช้หน่อยหน่อย
ให้หน่อย
อ๋อแต่มันจะเยอะ
ไม่เยอะยังไม่เยอะ
แต่ดูเนี่ยระยะนี่คือเจ็ดคูณเจ็ดใช่ปะ
อ่า
แล้วดูไม่ไม่ป่วยอะไรมากมายนะก็คือสภาพเนี่ย คือเหมือนกับว่ามันชนกันจริงแต่เราแต่งกิ่งตลอดเราจะคุมอยู่ทรงนี้
อ่าเดี๋ยวอันนี้อันนี้ไม่ได้แต่งครับ
อ่าอันนี้ยังไม่ได้แต่งนะ
นี่ไม่ได้
แต่ชุดนู้นชุดนู้นแต่งแล้ว
ลงแต่งนะเดี๋ยวจะรัด
อ๋อ แต่ดูโครงสร้างโป่งนะลมโกกดีมากเลย นี่ครับอ่า ต้นหนึ่งไว้ได้หกสิบลูกเจ็ดสิบลูกเลยสภาพนี้ดู สวยมากเลยนี่ครับระยะ
ดูใบมันเนี่ยเนาะ
อืม
นี่นี่วันนี้ใบแก่เนี่ย
อุ้ย อ๋อชุดนี้
ขุดมาแล้วลองฉีดตั้งกัน
อ๋อเพิ่งฉีดเหมือนกันอ๋อไอ้ต้นชุดเล็กอุ้ย
ได้ตัวนี้
อืม อุ้ยใบมันเสมอด้วยไงมันไม่ได้แก่อย่างเดียวมันแก่เสมอ
ไม่รู้เออเนี่ย
ดูดิ
ผมก็ไม่รู้ใช่ยา
<laughs> สมมติยาอะไรเดี๋ยวดูดิมันออกมาเนี่ยเราสังเกตได้เลยเดี๋ยวใบ เห็นไหมฮะดูใบชุดชุดที่ออกมาใหม่โอ้โหดู มันออกมาเสมอทุกทุกเกือบทุกต้นเลย ยาวด้วย คือธาตุอาหารพอมันสมบูรณ์เลยนะ ปีนี้เอาดอกไหมเนี่ยเอาลูกไหมเนี่ย จุดนี้เอาลูกไหมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวแต่งแล้วจะเอานะผมว่าผมจะเอาได้เนาะแต่แล้วต้น
อุ้ยดูดิ มันเงาวิ่งสะท้อนเลย โอ้สวยนะดูดิ โอ้โหตอนแรกมัน ที่มารอบแรกมันมันไม่ค่อยจะเต็มเท่าไหร่เนาะเออมารอบนี้โอ้โห
ยังยังไม่รัดอ่ะ โดนยาไปทิ้งเนี่ยคนก็ผมคิดว่าข้องกันแหละ
มารอบนี้ปิด เหรอโอ้โห
อ่ะ
แต่นี่นี่ยังไม่ลองใช่ไหมพุทธ
ยังเลยฮะ
อ๋อลองทุเรียนอย่างเดียว
ลองไม่ไหวอะราคาเงี้ย
เรา เราไม่ไหวอะมังคุดมันถูกกันแล้ว
ยาเถอะ
แหมแล้วมังคุดก่อนราคาลงเยอะเกิน
ดูโอ้แต่ใบมันกับสุภาพไหม
อืม เออแต่ใบมันก็โอเค
ผมผมผมก็ว่า
อืมแต่ใบมันก็สมบูรณ์
แต่ผมก็ยังไม่รู้ว่าใช่ยาอะไร
<laughs> เดี๋ยวไปดูฮะเดี๋ยวไปดู นี่อ๋อ แล้วไอ้แปลงไอ้ที่ที่นู่น ใช้ใช้ไปกี่รอบอ่ะไอ้สละ
ที่สาระผมแค่รอบเดียวแต่ลูกว่าลูกมันจะใหญ่นะ
อืม ลูกมันใหญ่แล้วเนื้อมันใส
มันพองมันพอง
อ๋อมันพองขึ้น
แล้วมันแล้วมันออกใหญ่ๆนะ
มันมันเหมือนแบบเดิมที่เราใช้ป่ะ
มันมันมันจะเออมันจะมันจะอ้วน
แบบเดิมที่เราใช้มันอ้วนอย่างนี้ป่ะหรือว่า
มันมันผมว่ามันจะเล็กๆกว่านี้นะ
อ๋อเล็กฝาอันนี้หน่อยแต่อันนี้คือมัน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 บึ้บฝาประมาณนั้น
ใช่ เออผมเห็นเขาซื้อไปแล้วก็สั่งต่อเลย
เหรอ
แต่ไม่มีตอนที่มันหมด
อ๋อสละเราหมดแล้วนี่ฮะโอ้โห
มันมีมันมีตอนมันหมดชุดไง
อ๋อ
ครับ
อืม นี่ถือว่าโอเคเลย
เดี๋ยวเข้ามาที่บ้านอาจารย์
เดี๋ยวอาจารย์เออเดี๋ยวให้ให้พี่หมายโทรบอกพี่หมายให้เข้ามา เข้ามาคุยที่บ้าน <laughs> อ่าเฮ้ยอันนู้นแปลงหลังใช่ป่ะ
ก็คิดไปเหมือนกันตอนแรกมันก็บ่นไปเหมือนกัน
แหมแปลงเล็กเขาถามว่าไอ้กิฟเก่าอ่ะต้นปีเอาต้นสูงเท่าหัวปลูกเปล่า
อืม ซื้อต้นร้อยห้าสิบบาท
ต้นร้อยห้าสิบก็ประมาณเอว
เออ
เออฮะก็เนี่ยฮะจากคนสวนบอกเลยก็
ร้อยห้าสิบจริง
อ่าร้อยห้าสิบเนี่ยประมาณเอวไม่ได้ว่าซื้อต้นใหญ่มาปลูกนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมไม่ชอบเลี้ยงใหญ่หรอก
เออ
ผมไม่เลี้ยงแต่เลี้ยงก่อนมาไม่ถึงเอวหรอกเนี่ยเออผมไม่ชอบเลี้ยงใหญ่เพราะว่าผมกลัวรากมันคดไง
โอ้ไม่ถึงเอวประมาณ อืม อ๋อกลัวรากขด
ใช่
คนไม่เชื่อไงบอกเฮ้ยปีมสูงได้นั้นเลย <laughs> ก็ไม่รู้ก็ก็เจ้าของสวนบอกอย่างนั้น
อันอันนี้อันนี้ยังไม่อันนี้ไม่ได้สองมันปีฝาแล้วนะ
เออปีฝาใช่ไหม
เออตอนนี้มันปีฝาเนี่ย
อันอันนี้อันนี้ก็ปีฝาชุดนี้อ๋อ
ปีฝาปีฝาชุดปลูกทีหลังแล้วก็มีชุดเล็กอัน
มัน มันมีชุดเล็กที่ว่า
ชุดเล็กก็ปีหนึ่งเนี่ย
อ่าชุดเล็กก็ปีง
ยังไม่ได้ปีดีดีนะมั้งชุดเล็ก
อืมนี่ฮะ
เพราะชุดเล็กก็
ก็ตอนนั้นมามันบอกแค่แปดเดือน
เออใช่
เออคนคนไม่เชื่อ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมาดูแหละโต
ไอ้แต่ชุดเนี้ยปีงเราดูไปโอ้โห
ปี
โอ้ออกมาพึบเลยนี่ฮะ อ่า แล้วก็ชุดเก่าๆได้ใช้ไหมหรือไม่ได้ผสมแล้วไม่ได้ใช้ละ
ผมก็ไม่เคยใช้อะผมจะใช้ชุดนี้แหละ
อ๋อ โอ้ยดูสวยมากเลย อุ้ยใบ <laughs> อูใบมันสวยเนาะ ต่อให้ออกมายอดห้อยเลย
อันอันนี้ไม่ได้สองยังไม่ได้สองนะ
นี่ยังไม่ได้สองปีนะ
ไอ้ชุดเล็กเนี่ยไอ้ชุดตรงกลางเลยดู
อ๋อชุดชุดเนี้ยไม่ได้สองแต่แต่ชุดใหญ่นี่คือสอง
ไม่ใช่ข้างนี้ข้างนี้ อ่า
ชุดใหญ่สองใช่ไหม
ไอ้ไอ้ไอ้ชุดเล็กชุดเล็กที่มันนั่นน่ะที่ใส่ไปใหม่ตั้งแต่ปีไม่ได้ปีจริง
อ๋อยังไม่ได้ปีจริง
นะ
อ่าเดี๋ยวให้ดูแล้วก็เทคนิคการใส่
นี่บอกเขาเนี่ยพอพอพอใส่ปุ๋ยแล้วตัดทิ้งอย่างเงี้ยเนี่ย
ใส่ปุ๋ยแล้วแต่ทิ้ง <laughs> โอ้ไปกองเลย <laughs> เนี่ยปุ๋ยเกิน <laughs> ตัดยอดทิ้งตัดกิ่งทิ้งขนาดนี้แต่งดูดิแต่งออกมาขนาดนี้นะเนี่ยแต่งเป็นตันน่ะคิดดูดิ
จุดไฟไปแล้วนะ
เออจุดไฟไปรอแล้ว
เดี๋ยวจุดไฟไปแล้วนะ
โอ้เนี่ยแต่งเป็นตันแล้วยังอยู่เหลือที่ต้นความสมบูรณ์ยังอยู่ขนาดนี้เลย
เนี่ยหนึ่งปีเนี่ยหนึ่งปีเต็มเนี่ยเนี่ย
อ่าเนี่ยหนึ่งปีเต็ม
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยที่ตัวเนี่ยเนี่ยปีนึง
อ่านี่ปีหนึ่งที่ว่าเอาต้น
เนี่ยปีนึงเนี่ย กรกฎายังไม่ถึงกรกฎาด้วยสิ
จริงๆกรกฎาเนี่ยต้นเนี้ยปีหนึ่ง
ไอ้เนี่ยมันยังมิถุนาอยู่นี่แหละนี่แหละ
นี่ฮะต้นที่ว่า
เนี่ย
เอ่อ เอฟ ซี ดูแล้วไม่เชื่อก็คือเฮ้ยมันจะได้หรือ
เนี่ย เนี่ยตอนเนี้ยปี
เนี่ยปีแล้วดูยอดออกมาไม้ห้อยเลย
เอาห้อยแล้วยอดพับเลย
เออยอดพับเลยนี่ฮะความสมบูรณ์ของเขาใส่ปุ๋ยก็เราก็ใส่ตามรอบเดือนใช่ไหมหรือว่า ใส่ขี้ไก่ไป
เออใช่ใช่ไม่ใส่ขี้ไก่แก่ไปเนี่ยผมไม่ได้ใส่ไปเนี่ยผมจะใส่นี่ไงปุ๋ยบางๆหลังไงไหม
ครั้งเดียว อ๋อ
เราจะใส่ปุ๋ยเนี่ย
อ๋อชุดปุ๋ยนี่กำลังจะใส่แต่อันนี้คือใส่ขี้ไก่แกบแล้วก็
เออ เออ เออแล้วผมก็ทิ้งเลย
อ๋อทิ้งไปเลยนี่ฮะก็ไม่ได้ใส่บ้างไหมอันนู้น
มันก็ไม่ได้เสมอทุกต้นนั่นน่ะ
ชุดนู้นก็ปีเหมือนกันใช่ไหม
เดี๋ยวตรงกลางปีเดียวหมด
ชุดชุดกลางแถวเนี้ยปีเดียวไม่ได้เสมอนะใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ต้นใหญ่ปีนะ
เออเออปีหมอเอาตรงนี้ออกไง ไม่ใช่ต้นต้นใหญ่มัน
ต้นใหญ่ปีไม่ใช่แล้วนี่แต่นี่ฮะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ แล้วก็จะด่าเอา
เออต้นเนี้ยปีนึงเนี่ยแถวกลางเนี่ยคือปีนึงแต่ก็คือดูแล
ก่อน ดีเนี่ย
ใส่ขี้ไก่รอบๆตรงพุ่มนี่ฮะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นปี
อ๋ออันนี้ชุดนี้คือจริงแซมแซมหว่างหว่างสละก็ปีเหมือนกันหมด
ก่อนมันเป็นสองปีใช่
เนี่ยนะปีที่ที่ที่จันเนี่ยปลูกกันได้ประมาณนี้เห็นไหมฮะ
อ่าปี
อ่าสภาพปีหนึ่งแต่เอาต้นสูงประมาณเอวไม่ถึงเอวดี
นี่ต้นที่ผมผมซื้อต้นนี้นี่
ต้นร้อยห้าสิบ
ไปซื้อที่ที่
อืม
เนี่ยต้นนี้เนี่ยเล็กจะเล็กกว่านี้เนี่ยเนี่ยแถวเนี้ยเนี่ย
อ๋อกิ่งประมาณนี้เองนี่ฮะประมาณเจ็ดแปดสิบเซน
อืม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  เนี่ยแถวเนี้ย
เออประมาณแปดสิบเซนประมาณที่เธอปลูกกันนี่ฮะ
เนี่ยแถวเนี้ยแถวเนี้ยอ่า
แล้วก็ดินอ่ะเขาสมบูรณ์แล้วก็ใส่ขี้ไก่ไว้รอบๆแค่นั้นเอง
ดินมันก็เหนียวนะ
ดินเหนียวใช่ไหมอ๋อ
เนี่ยกับต้นงานเนี่ยดูเนี่ยโตไหม
เออ
มันมันมันโผล่แล้วผมแซงไปเนี่ย
อ๋อนี่เพิ่งแซมได้ได้กี่เดือนแล้วเนี่ย
อ่าอ่า ยังไม่ถูกผมยังไม่อาทิตย์
เออยังไม่ได้อาทิตย์เนี่ยต้นต้นประมาณนี้เห็นไหมเนี่ยต้นประมาณนี้ที่มาปลูกเนี่ยอ่าแล้วก็ปีเดียวพึบเลยเห็นไหมฮะโอ้
ฮัลโหล
ถือว่าเร็วเลยนี่นี่
นี่ข้างในข้างในครับข้างในครับข้างในครับ
นี่เนี่ยเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยปีหนึ่งเห็นไหมปีหนึ่ง
อ่าครับครับ
นี่ปีหนึ่งอ่ากรกฎาเนี่ยก็ปีหนึ่งที่ของอ่าเฮียติ๊ดบอกนี่ฮะ ก็ปุ๋ย
มันก็ไม่ได้ลั่นเสมอนะ
ไม่ใช่ไม่ได้รับเสมอ
เพราะว่าผมไม่ได้ดูแลเท่าไรเนี่ยื
อ ม
ผมมีแปลงจะรันเสมอวันนี้
อ๋ออีกแปลง
เออมัน
เอาไว้เอาไว้ต้องไปเที่ยวถ่ายเอ่อ
<laughs> แปลง
อันนี้คือใส่ปุ๋ยตั้งแต่เริ่มปลูกเราใส่ปุ๋ยแบบไหน
ขี้ไก่อย่างเดียว
ขี้ไก่อย่างเดียวแล้วปลูกกี่กี่เดือนถึงใส่อ่ะ
ปลูกประมาณสัก ปลูกประมาณเดือนเริ่มเริ่มแตกเริ่มแตกอ่ะ
อ๋อเราเริ่มแตกแต่เราใส่ข้างนอกใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า อ่าทางนอกอย่างเดียว
อ่าเขาก็ใส่ข้างนอกประมาณสักเอ่อกี่กรัมไม่รู้หรือว่าแล้วแต่
ลูกนึงอ่ะตอนนั้นผมใส่ลูกใส่ประมาณห้าต้นหกต้นนะ
ลูกนึง อ๋อลูกนึงประมาณห้าต้นกระสอบนึงอะกระสอบที่ที่ที่ดูที่นู่นนะเนาะ
อ่า อ่าใช่ ดูต้นนั่นน่ะ
เออ
นู่น
โอ้ เนี่ยปีเนี่ย คนไม่เชื่ออีกแล้ว
ไม่เชื่อเนี่ยปีจริงๆเนี่ยผมเนี่ย
เออไม่เชื่อก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วเนี่ย
เนี่ยปีจริงๆผมไม่ได้พดจะพด
ปีจริงๆเนี่ยจากเจ้าของสวนบอกเนี่ยปีจริงๆนี่ฮะโอ้โห
จะพดอะไรกันเนี่ย เนี่ย ผมผมจะอะไรเนี่ยคิดดู
แล้วเดี๋ยวดูดูอ่ะที่สูงขนาดนี้แล้วดูนี่ปีนึงเชื่อไม่เชื่อก็ต้องลองดูนี่ฮะว่ามันทำได้จริงมันเป็นได้จริงเพราะความสมบูรณ์ของมันเองเนี่ยฮะ
นะ นะ
ก็อย่างที่เราบอกเรายืนยันว่าตรงเนี้ยเป็นสละ
อืม
อ่าสละแล้วก็แค่เอาสละออกแล้วมาปลูกทุเรียนเพราะแถวเนี้ยมันจะปีแต่โตไม่เสมอ
เออ
แต่เบ็ดเสร็จแล้วก็จะท่วมหัวหมดแล้วเนาะท่วมหัวหมดแล้วโอ้โห เราดูอันนี้อันนี้อันนี้สี่ปีใช่ปะ
อันนี้เออใช่ใช่
เออ อ่าอันนี้อันนี้สี่ปี
สามสี่สาม
สามปียังไม่สี่
เฮ้ยสามปีพอ อันนอกมันห้าปีเต็มอ่ะ
อ๋ออันนี้
แล้วเนี่ยมันมาอีกสองปีผมพอปลูกอ่ะนะ
อ๋อ
ผมว่ามันจะประมาณ สามปี
สามปีฝา
อันนู้นสองอันนี้สองปี
เออที่คีที่คลิปก่อนที่บอกอันนู้นก็สามปีฝาที่มีลูกริมเออสามปีฝา
ใช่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 นะมันจะรุ่นเดียวกันนะเนี่ยผมปลูกรุ่นเดียวกันนะนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ่ารุ่นเดียวกันนี่ฮะ
ผมก็จำไม่ได้ผมจะจดวันที่วันที่ว่ามันจะประมาณสองปีปลูกทิ้ง
อุ้ย อ๋อสองปีปลูกทิ้งอืม
ใช่
นี่ฮะดูแต่โซนโซนนู้นอันนู้น
สอง
สองปีใช่ปะโซนโซนหลัง
สองปีสองปียังไม่ถึงดีจริง
ยังไม่ถึงสองปีดี
เพราะมันล่มมันล่มไอ้ที่ใหญ่มีของนู่นจะใหญ่มา
อ๋อ โอ้ชุดนู้นเนี่ย
อ่า
โอ้ยดูใบ <laughs> โอ้โห ดูใบสมบูรณ์ดี
ที่แรกมันไม่ได้เรื่องนั่นแหละผมว่าผมฉีดไปวันนั้นผมก็
เออก็ที่มานะเห็นในคลิปแหละ
ผม ผมก็ไม่ค่อยเชื่อนะ
ใช่ใช่อย่างที่เราดูในคลิปเนี่ยเพื่อนๆเอฟซี
ไม่ใช่ว่าผมก็จะเชื่อผมไม่ได้เชื่อนะ
ไปดูย้อนคลิปได้คลิปเก่าเนี่ยผมก็มาเดินอย่างนี้เหมือนกันแล้วดูสภาพณวันนี้นี่สภาพเขาเป็นอย่างนี้เลยดูใบ
อ่า ผมก็ไม่เชื่อว่า
ทำไมค่อยเชื่อนะ
ไม่เชื่อผมก็ยังไม่เชื่ออยู่เนี่ยเนี่ย
ต้องคือมันต้องเห็นเองนะมันต้องเราเราต้องคือยังไงต้องใช้มันใจเองอ่ะ
ใช่ เนาะเนี่ยลมแตกกันเนี่ย
เนี่ยใช่แต่ไม่ค่อยเชื่อแต่ว่าต้นไม้มันบอกเราเอง
แต่มันรัดเสมอผมว่าฉีดยาผมฉีดไปแล้วมันจะรัดเสมอ
อ๋อมันรักเสมอแล้วเนี่ยต้นไม้บอกเราเองเห็นไหมดู
นะนะนะ
อุ้ยมันแตกอย่างนี้เลยดูชุดนู้นนะทั้งหมดเลยอ่ะ
อืมอ่ะ นะ
โอ้โห เออจริงของผมก็สองรอบแตกแล้วอ่ะ
อ่า อ่า
ไม่ถือว่า
ก่อนมันก็ไม่ค่อยแตกนะ
ใช่
ปุ๋ยผมก็จะเพิ่งใส่นะผมว่าผมฉีดผมก็เอ๊ะผมก็ก็ถามผม
<laughs> ถาม
แต่ผมก็ไม่รู้ผมก็ยังไม่เชื่อมั้ง
เออแต่เนี่ยต้นไม้เห็นกับตาฮะว่าเนี่ยมันมันผลตอบรับออกมาอย่างนี้เอง
เนี่ยทีแรกมันก็ไม่ค่อยจะรัดเนาะ
อืม ประมาณชุดคลิปแรกนะมันก็ยังนิ่งๆอยู่
เดี๋ยวจะว่าผมไปคุยยากับผมก็ไม่เคยผมก็ยังไม่เชื่อทุกวันนี้ผมก็ยังไม่เชื่อ
เออนี่ฮะ
ผมไม่ใช่
โอ้ยดูดิทั้งสวนน่ะ
อ่ะ
คือแตกทั้งสวนน่ะ
ก็เหมือนเหมือนกันไหมล่ะ
เออมันเหมือนกันหมดเลยอ่ะ มันไม่ได้ว่าเป็นแค่ต้นเดียวมันเป็นมันเหมือนกันหมดอ่ะ
เออ แล้วผมใช้ยาผมก็ใช้ชุดเดียวเนาะ
เออชุดเดียวเลยนี่ฮะ
แล้วผมใช้ผมใช้มากเลยขวดต่อหนึ่งซอง
เออ
ผมไม่ได้ใช้มากเลยนะ
เออแค่ขวดซองแล้วก็น้ำพันลิตร
อ่ะ พันลิตรเนี่ย
จบแค่นั้นเอง
เออถ้าขวด
ไม่ได้ผสมอะไรเลย
สองอย่างเลยผมได้ใช้เลยเลย
เออ <laughs> ใช้แค่คู่ของมันจบเลย
อ่ะ
นี่ฮะดูออกมาโห
ผมว่าเขาดีจริงอ่ะผมก็ลองดูอ่ะ
เออ <laughs> ลองดูมันจะจริงแค่ไหนนะ
แต่จริงไหม
แต่ว่ามันก็อย่างที่เห็นเนี่ยฮะเราก็พูดได้ตามตามสภาพที่เราเห็นเนี่ยฮะ ถือว่าโอ้โหตอบโจทย์เลย
เนี่ย
ดูดิโอ้ยมาจากชุดก่อนใบ
คนงานผมก็บอกเอ้ยเฮียทำไมมันไรลัดแต่ว่าผมก็บอก
เออ
บอกไม่รู้วะ
เพราะมารอบก่อนนิ่งๆนะ
อ่ะ
เดี๋ยวอันนี้ใส่รอบไหนเนี่ย หรือว่า
นี่ที่ใส่ทิ้งไว้ก่อนเดี๋ยวไม่ใส่วันนี้
อ๋อเอาไว้ก่อนเอาไว้ปีหน้าเหรออ๋อเฮ้ยนี่ก็ทำทางมาใหม่ได้ไง
เขาทำทางใหม่เขาขุดเขาขุดใต้เขาทำทางใหม่แต่มันยังออกไม่ได้เนี่ยที่แรกมันไม่รัดเลยนะ
อ๋อขุดสระให้อ๋อ เออ
มันโดนฝุ่นทั้งหมดเลยเนี่ย
อ๋อเออชุดเนี้ยที่ที่มีลูกชุดริมเนี่ยที่มีลูก
มันสู้ทางเออ เออ แล้วมันมองไม่มองมีแต่กิ่งมีแต่คนแล้วตอนหลังมันโดนโดนไปทิ้งเนี่ยแล้วมันไรเงี้ยเนี่ย
เออดูดิหู รัดสวยเลยแล้ว
ก็มันโดนฝุ่นจนมองไม่เห็นมันซ้ำจนจนกระทั่งผมบอกเขาว่าโอ้โหมองไม่เห็นดอกแล้วบอกไง
คือ <laughs> จะตายใช่ไหม <laughs> บอกไม่ต้องเออ
ฝุ่นก็ทุกฝุ่นมาดูเลย
เออ นี่ฮะดูโหมันรัดสุดๆเลยนี่ฮะชุดกลางนี่คือปีเดียวหมดเลยนี่ชุดกลางคือมันเขาจะปลูกพร้อมกันหมดเลยเนี่ยปีเดียวหมดเลย
เนี่ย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 มันโดนฝุ่นจะมองไม่เห็นมันมองไม่เห็นลูกเลยเนี่ยมองไม่เห็นดอก
เออ อ๋อ เนี่ยชุดนี้ที่มีที่มีลูกแล้วก็โยงเนาะ
อ่า
ชุดนี้สวยอ๋อนี่อันนี้ลอกลองใหม่อะ
ลองลองไหมมันผมว่าเนี่ยไม่โค้เข้ามาแล้วผมลอกให้น้ำมันสนิทเนี่ย
อ๋อ เนี่ยก็เป็นแนวทางได้ถ้าถ้า เอฟ ซี ยกล่องอย่างนี้แล้วนะไม่ค่อยเสด็จ
ผมผมจะไม่ให้น้ำไม่ขังโคน
อ๋อเราขุดร่องกลางไปใหม่
ที่แรกผมที่แรกมันเรียบเนาะ ที่แรกด้านน้ำแอ่นกลางแล้วผมให้มันโคดึง
อ๋อ คือเราดึงไปอย่างนี้เลย
ให้น้ำลงร่องไปเลยไง
อาจจะเดินเดินลำบากตัดหญ้าลำบากหน่อยแต่ว่าทุเรียนเราไม่ป่วย
อ่า เออตัวนี้เราไม่ป่วยเพราะมันก็จะไม่ป่วย
อืม อืมใช่ดูว่านี่หูอ๋อนี่ก็ทำร่องลึกอย่างนี้ไปเลย
อ่าอ่า
อ๋อแล้วดินเราก็มากบตรงกลางด้วย
ใช่ใช่อย่าไม่ใส่ไม่รู้จะที่ไหนก็ใส่กลางๆไปเนาะ
อ๋อ แต่มันก็ไม่เป็นไรนะทุเรียนก็ไม่เป็นไร
เออถ้าไหนว่าลองขางมาใส่อย่างนั้นมา
อ๋อ
คือผมจะ ให้ลองให้น้ำออกอะให้น้ำเสด็จให้มากับน้ำดินดินที่นั่นมันจะแฉะ
อืม เออใช่อ๋อ
พอดินมันจะอมน้ำเนาะ
คือเราต้องแก้ไขทำรางอย่างนี้เออ
เนี่ยพอดูดูใบมันเนี่ยทีแรกมันก็ไม่ค่อยจะไรเนาะ
อืมโหดีไปแตกสวยหมดเลย
ยังจงหน้าไม่ได้ใบผมไปจงหน้าไม่ได้แต่น้ำจะใบดีกว่า
โอ้นี่ขนาดยังสู้ไม่ได้นะใบก็ยังสีเสมอกันนะ
<laughs> แล้วก็ใช้ยาชุดเดียวกันเนี่ย
โอ้ เออปกติมันไม่เสมอไงยังสีมันเสมอเลยเนี่ยเราดูทุเรียนเล็กอยู่โอ้โห มันแตกใบห้อยเลยดู เนี่ยโอ้โห ใบแบบเป็นพวงเลยฮะสวยมากเลย เนี่ยทุกต้นเลยโอ้ยแต่งทรงหมดทุกต้นเลย ถือว่าสวยนะเจ็ดคูณเจ็ดนี่ก็เอาได้เนาะ
ดิมจะทีหน่อยอ่ะ
อืมมันที
เดี๋ยวผมจะใส่กระดุมตะกลางมาจะใส่
โอ้เอากระดุมใส่ตรงกลางนะเออ
ผมที่มันน้อยเนาะคุณจะทำแบบเนี้ย
โอ้โหที่ไม่น้อยนะเนี่ย
มันน้อยเดี๋ยวก็
<laughs> เดิน
เดี๋ยวซื้อกระดุมไปแล้ว
ทุเรียนนี่เบสเซตที่ประมาณเท่าไหร่เนี่ยกี่
ไปเลี้ยงชุดเนี้ยนะ
เออ
ประมาณพันกว่าพันผมว่าประมาณพันต้นนะ
พันฟ้าในพื้นที่กี่ไร่อะตรงนี้
สี่สิบเอ็ดไร่ตอนนี้มันมีมังคุดไง
อ๋อสี่สิบเอ็ดไร่มีมังมีมังคุดหน่อยนึง
เออตอนนี้มันมันมีมังคุดอยู่ด้วยไง
อืมถ้าไม่มีมังคุดก็
มันก็ได้มังคุดกับมังคุดกับสี่ร้อยต้นอ่ะก็ได้สี่ร้อยต้นทุเรียนเนี่ย
โอ้ อ๋อมังคุดก็สี่ร้อยต้นถ้าเป็นทุเรียนก็สี่ร้อยต้น
ก็น่าจะได้นะมันก็หวานเท่ากัน
สี่สิบไร่ก็พันพันสี่ร้อยต้นถ้าเป็นทุเรียนเนาะทั้งหมด
ประมาณเออใช่ใช่ใช่
โอ้ไม่ธรรมดานะ ใช้พื้นที่คุ้มเลย <laughs> ดูโอ้คุ้มไม่คุ้มก็ แต่เราจะคุมทรงอย่างนี้ตลอดจะไม่ให้เขาใหญ่กว่านี้แหละ
ไม่ได้แล้วตัดยอด
จะให้กิ่งใหญ่ไปอย่างเดียว
ตัดยอดออก
คุมยอดคุมกิ่งข้างนี่ฮะ ถือว่าโอ้โหโอเคเลย นี่ปีนึงไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับมกเอ่อเดือนหน้าจริงๆเดือนหน้าถึงจะครบใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ผมกรกฎา
อ่าเนี่ยเดือนหน้าถึงจะครบ
มันจะมี ตัวปี
อืมที่เขาจดไว้นี่ฮะก็คำยืนยันจากเจ้าของสวนที่มาเก็บ ดูคลิปอีกหนึ่งรอบนี่โหแต่ว่าสวยกว่าเดิม สวยสวยจริง
ใครมีรักดู
เออ โอ้แต่ใครอะ <laughs> กอไปเลยดูดิ โอ้แต่โอ้สุดเรียนสุดยอดจริงยอมรับเลย อืม เนี่ยไม่รู้ว่าใช่อะไรนะต้องลองดูก่อนนะ
ใช่ใช่
<laughs> เออต้องอย่างนี้นะ
ผมก็จะบอกว่าผมใช่ไหมผมบอก
<laughs> ต้องลองดูก่อนนี่ฮะ
แต่ลองซื้อผมก็ผมก็ไม่ค่อยใส่ปุ๋ยเนาะ
เออใช่
พอจนเลี้ยงชุดกลางอะผมเมื่อผมจะใส่ปุ๋ยเพื่อเมื่อวานเนี่ยตั้งแต่ตัดลูกแล้วนะ
โอ
ผมไม่ได้ใส่แต่ผมฉีดยาลาดลาด
้
ลาดเนี่ยไปทิ้งนึงเนาะ
อืม
แล้วผมก็ฉีดใบทิ้งเนี่ยสองที่ เขาก็ลาดทิ้งฉีดทิ้งเนี่ยมันก็ลาดอย่างนั้นเนี่ยที่เห็นเนี่ย
อืม อ๋อฉีด ฉีดดินทิ้งนึงแล้วก็ฉีดใบทิ้งนึงแค่นั้นเองอืม
เออเนี่ยเราเห็นเท่านั้นแหละที่ว่าแต่ผมเนี่ย
แต่ว่ามันได้ออกมาตามสภาพที่เห็นเนี่ยโหเนี่ย
อ่า อันนี้ผมปล่อยทิ้งน้ำน้ำเสียไปเลย
อ๋ออันนี้เหรอ
ไม่เอา
<laughs> เหรอ
เพราะนั่นเป็นเดิมใส่น้ำ
อ๋อลืมใส่น้ำแล้วดูดิ
ฝนมันฝนมันฝนมันแรงไง
เป็นกอง อ๋อฝนมันแรงเนี่ยทำปุ๋ยได้เลยเนี่ยเป็นกองเลย <laughs> เออ
จุดเป็นเยอะเนี่ยตัดทิ้ง
ยังอยู่ข้างหน้าอีกนะนะตัดข้างหน้าข้างหลังนี่ก็
มันรัดหมากไปเปล่านี่ตัดทิ้งอะไรเนี่ย
เออ <laughs> ถึงว่า <laughs> สมบูรณ์มาก
แล้วจะไปทำใบทำไมดีนะกัน
<laughs> ทำมาก็ตัดทิ้งอีกใช่ไหม
อืมใช่เนี่ย
เออเนี่ยจริงๆเราก็สร้างความสมบูรณ์ให้เขาอยู่แล้ว ทีเนี้ยเดี๋ยวต้องมาเก็บอีกทีตอนออกดอกดูดิปีนี้มันจะได้เท่าเอาช่อไหม
อ่ะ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  ใช่ใช่
เออถ้ามันได้แบบเอาช่อโลสองร้อยโอ้หวานไปทีนี้แหละเออ
โอ้ ยเดี๋ยวเอาหมากนั้นนะ
ไม่แน่ไม่แน่ เพราะว่าถ้ามันสมบูรณ์นะผมไม่มีโอกาสที่จะออกดอกอย่างนั้นได้
เอ้ย มีสามลักก็พอแล้วสามลักก็พอเพื่อหน้าหนึ่งหนึ่งต้นศูนย์ก็ดีแล้ว
<laughs> เออ นะยัง เออหนึ่งศูนย์ศูนย์นะเนี่ยคือความประทับใจที่เห็นเนี่ยยังเนี่ยยังไม่มั่นใจนะแต่เห็นเห็นนี่แหละ
เนาะ
<laughs> ประมาณนี้อ่ะยังไงก็ฝากไว้หนึ่งคลิปนะครับ เดี๋ยวมาติดตามนะครับ ตอนออกดอกครับ สวัสดีครับ